สวัสดีจ้า พวกเรา Around the Dale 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 <laughs> แม่ฝนและ
เออ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ทำไมไม่มีมา
จะมารีวิวอะไรนะ
ทำไมไม่มีอันนี้
อันนี้คือ
จะไม่มา
โอ้ คือของเล่นแมวนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็คือ Mischief Saving Box นะคะ เป็นกล่องป้องกันภัยของแมวนะคะ <laughs> เป็นของเล่นที่เราเนี่ยได้มาจากร้านดีร้านดังร้านเดิมของเราคือร้านโฟกัส toy ใช่ไหม
มีเด็กถามโฟกัส toy อยู่ไหน
โฟกัส toy มีสองสาขานะคะอ่ะมีสามสาขาสองสาขาอยู่ที่เมกาวังบูรพา ที่นี่จะไปง่ายมากเลยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับสำเพ็งนะคะ
สะพานเหล็กด้วย
สะพานเหล็กอ่าจริงๆก็คือเป็นสะพานเหล็กเก่านั่นแหละหรือว่าถ้าใครเนี่ยไปไม่ถูกใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโฟกัส toy จะส่งของทั่วประเทศนะคะทักกันไปได้ที่ ไลน์ ไอ ดี โฟกัส toy มีของเล่นแปลกๆใหม่ๆอีกเพียบนี่น้องเดลไปมาทีก็ได้มาทีแล้ววันนี้ที่น้องเดลได้มาเนี่ยก็คือ
แมวขโมย
แมวขโมยกล่องแมวขโมยเดี๋ยวเดลครับก่อนจะไปรีวิวกันเดี๋ยวเดลร้องเพลงแมวให้ฟังหน่อยได้ไหม
จ้ะเอาไว้ทำไม
อ่ะร้องเพลงแมวก่อนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบถ่านให้เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงแมวก่อนแม่จะได้แกะระหว่างที่เดลร้อง
มา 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 อีก ไป
เอาอีกเอาอีก
เอาแต่มาไอ้เอาแต่มาไอ้หน่อย
นี่จะเป็นกล่องแบบนี้
อ่าอย่าจับให้แม่จับแม่แม่จับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จับครับ
นี่เปิดมานะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะอันนี้เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้เป็นรูปก้างปลาข้างในนี้ก็จะมีเจ้าแมวอยู่ครึ่งตัว แมว แมวแมว แมวแมว แล้วก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเจ้าแมวขโมยเนี่ยมีการทำงานยังไงใส่ถ่านก่อนนะคะใช้ถ่านสองก้อนเป็นถ่าน double A นะ A สองตัว อุ้ย สวัสดีจ้าเฮ้ย อุ้ยจะขึ้นมาขโมยอะไร
ต้องมีเงินใช้เงิน
เงินน่ะ
ไม่มีเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตังค์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมีตังค์ไหม แมวจะขโมยตังค์นะคะเดี๋ยวหาตังค์ก่อน เฮ้ย ไม่มีตังค์
ว้าย
โอ้ย ตังค์ป๊าป๊ามาแม่ฝนไม่มีตังค์นะคะขนาดกางเกงขาดยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่เลย
ไป คิดอะไรนะ
อุ้ย นั่นแอบแอบมองก่อน
มันจะมองก่อน
อุ้ยขโมยเงินนะเฮ้ย ไหนเดี๋ยวแม่ฝนลองบ้าง อ้าว ว่าไง เฮ้ย
เดี๋ยวตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวงง
เฮ้ยแมวเอาเงินเดลไปแล้วแมวขโมย
ไม่เหรอ
ไม่
ไม่เล่นแล้วเอาตังค์เดลไปนี่เดี๋ยวแม่เอาคืนให้
วิธีการเอาคืนก็คือปิดสวิตช์ก่อน
ปิดสวิตช์แล้วก็หมุนตรงนี้
แล้วก็หมุน เขาให้ใช้เหรียญจิ้มเข้าไปตรงกลางก็ได้
อ่ะเหรียญเหรียญขอเหรียญหน่อยครับเหรียญหนึ่งขอขอแม่เหรียญหนึ่ง เอาเหรียญหมุน แบบนี้นะแล้วก็ นี่ไงออกมาแล้วแล้วก็ได้ตังค์คืนนะคะนะเราก็เล่นอีกแล้วก็ปิดเข้าไป
มันก็คือกระปุกออมสินนี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวไม่เล่นแล้วเหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไมอะลูก
ยังไม่ได้รู้อ่ะ ยังไม่รู้อ่ะยังไม่ได้รู้อ่ะ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวโกรธเราตังค์เร็วไป ไม่เอาคืนให้แล้วนี่ไงขอเหรียญสตางค์ละกันได้ไหม
ไอ้爸爸呢？
ขอเหรียญสตางค์เหรียญหนึ่ง
ไอ้ 爸爸呢？
โอเคเอาคืน
เอาตู้爸爸。
โอ้ขอบาทหนึ่งได้ไหม
ไหนลองให้แมวหน่อยสิป๊าป๊าให้แมวห้าบาทเอาห้าบาทให้แมว
อ่ะแบบ
เดี๋ยวจะไม่ เอาเดี๋ยวไม่รู้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโกรธนะคะ
มันก็คือมันเป็นปุ่มรับน้ำหนักอะถ้ามีน้ำหนัก
ใช่ ตรงกลางปลาที่จะเป็นปุ่มรับน้ำหนักอุ้ยถ้าให้น้อยน้ำหนักเบาเนี่ย
มันจะไม่หยิบ
เจอจะไม่ขึ้นมา ต้องให้เหรียญหนักๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะไม่รู้
กลัวแมวเอาตังค์เร็วๆไปงั้นก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามแม่ฝนกับน้องเดโอด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย